สวัสดีนะครับทุกท่านวันนี้มาอัปเดตสถานการณ์ยูเครนนะครับในยุโรปนะความขัดแย้งระหว่างรัสเซียกับเนโต้เนี่ยจะบานปลายหรือไม่นะครับข่าวแปลชิ้นนี้น่าสนใจเอ๊ะทำไมรัสเซียนะลุกขึ้นมาเสริมทหารนะครับเป็นการใหญ่ ภัยคุกคามเนโต้รัสเซียจะไปต่อสงครามกับตะวันตกหรือไม่นะปูตินสั่งการกองทัพนะครับให้เพิ่มจำนวนทหาร การเคลื่อนไหวทางการทหารขนาดใหญ่ของปูตินท่ามกลางบรรดาแผนการขยายตัวของเนโต้ กองทัพรัสเซียนะครับจะเพิ่มจำนวนของทหารขึ้นอีก หนึ่งแสนเจ็ดหมื่น นาย ปูตินนะครับกำลังวางแผนอีกหนึ่งการบุกเหมือนอย่างยูเครนหรือไม่นะครับเครื่องหมายคำถาม ประธานาธิบดีรัสเซียนะครับได้ออกคำสั่งให้กองทัพของประเทศที่จะเพิ่มจำนวนของทหารขึ้นอีกเกือบ หนึ่งแสนเจ็ดหมื่น นาย คำสั่งสูงสุดของวลาดิเมียร์ปูตินได้ถูกปล่อยออกมาโดยเครมลินในคืนวันศุกร์ และถูกนำไปใช้โดยทันที รัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมของรัสเซียได้กล่าวว่าคำสั่งนั้นไม่ได้มีนัยยะแฝงใดๆ การขยายอย่างมีนัยยะสำคัญของการเกณฑ์ทหาร กระทรวงนั้นนะครับได้อ้างถึงสงครามยูเครนและการขยายตัวของเนโต้ว่าเป็นบรรดาเหตุผลสำหรับการตัดสินใจนั้น รัสเซียได้เสริมเพิ่มอีกว่าการเพิ่มในจำนวนของเจ้าหน้าที่ประจำการยังได้สืบเนื่องมาจากการรับสมัครของบุคลากรที่ทำสัญญาอีกด้วย การเคลื่อนไหวทางการทหารขนาดใหญ่ของรัสเซียกล่าวโดยกระทรวงกลาโหมรัสเซียว่าการเพิ่มขึ้นนั้นในความแข็งแกร่งเต็มเวลาของกองทัพสืบเนื่องจากว่าภัยคุกคามต่างๆที่กำลังเติบโตขึ้น ต่อประเทศของพวกเราพร้อมไป ด้วยกันกับการปฏิบัติการพิเศษทางการทหารและการขยายตัวของเนโต้ที่กำลังดำเนินไป สิ่งนี้อาจจะนำมาของจำนวนบุคลากรรัสเซีย รวมทั้งสิ้นเนี่ย ถึงราวประมาณ สองจุดสอง ล้านนาย รวมถึงทหาร หนึ่งจุดสามสอง ล้านนาย การยกระดับล่าสุดนั้นเป็นการขยายเป็นครั้งที่สองในจำนวนของบุคลากรกองทัพรัสเซียนับตั้งแต่ปี สองพันสิบแปด การยกระดับก่อนหน้านี้เพิ่มทหารขึ้น หนึ่งแสนสามหมื่นเจ็ดพัน นายได้ออกคำสั่งโดยประธานาธิบดีปูติน ในเดือนสิงหาคมปี สองพันยี่สิบสอง อุปสรรคปัญหาสำหรับยูเครนและเซเลนสกี้ การเคลื่อนไหวนั้นมาขณะที่การปฏิบัติการทางการทหารของมอสโกในยูเครน ยังคงต่อเนื่องต่อไปเข้าสู่เดือนที่ ยี่สิบสอง ทั้งสองฝั่งนะครับได้กล่าวอ้างที่ได้ทำให้เสียหายของการทำลายอย่างหนัก ในช่วงเส้นทางของสงครามที่กำลังดำเนินไปนั้น อดีตผู้ช่วยนะครับของประธานาธิบดียูเครน อเล็กซี่ อเลสโตวิช ได้กล่าวอ้างว่าเคียฟได้สูญเสียทหารเนี่ยสูงถึง สามแสน นายในสงครามนั้น การรุกโต้กลับของยูเครนที่ได้เริ่มขึ้นนะครับช่วงต้นปีนั้นล้มเหลวที่จะขับไล่บรรดาทหารของรัสเซียออกไป รัสเซียในขณะนี้นะครับไม่มีอารมณ์ที่จะถอยกลับจากยูเครนท่ามกลางการสนับสนุนของตะวันตก ที่เบาบางลงสำหรับเคียฟนะครับ มันข่าวแปลชิ้นนี้นะครับคนก็จะแปลกใจเอ๊ะทำไมรัสเซียเนี่ยนะครับกำลังเหนือกว่ายูเครนเหนือกว่าเนโต้หรือไม่เนี่ยนะครับแต่ทำไมถึงระดมพล นะ เข้ามาในกองทัพเนี่ยเพิ่มอีก หนึ่งจุดเจ็ด แสนน่ะก็ประมาณแสนเจ็ดหมื่นนายอ่ะ เข้ามารวมกับกองทัพใช่ไหม สิ่งที่ผมมองก็คือว่ามันมีการคาดการณ์ว่าในอนาคตอาจจะมีเรื่องบิ๊กบิ๊กเกิดขึ้นนะผมพูดเป็นในอย่างนี้แล้วกัน แต่ว่ารัสเซียจะเผชิญหน้ากับเนโต้ไหมก็จะเป็นไปได้ถ้าเนโต้ยังขยายออกมานะหรือว่าสงครามในยูเครนยังไม่จบอ่ะยังไม่ยุติลง รัสเซียก็มองข้ามช็อตไปเลยว่านะถ้าเผชิญหน้ากับเนโต้นะครับหรือ สงครามขยายตัวเนี่ยในตะวันออกกลางเนี่ยนะครับรัสเซียมีส่วนเข้าไปเกี่ยวข้องหรือไม่ มันเหตุการณ์บิ๊กๆเหล่านี้แหละครับทำให้ประมาทไม่ได้นะการตั้งตนอยู่ในความไม่ประมาทเนี่ยเป็นสิ่งดีนะครับ และสิ่งที่ปูตินต้องการก็คือเขาต้องการสันติภาพเขาจึงต้องเตรียมพร้อมสำหรับสงครามนะครับนี่คือสิ่งที่ผมได้พูดได้คาดการณ์ได้วิเคราะห์ให้ฟังนะไปก่อนหน้านี้แล้วนะครับว่า อาจจะมีเหตุการณ์บิ๊กๆสถานการณ์ใหญ่ๆขยายตัวบรรปลายขึ้น พร้อมๆกันในหลายจุดนะครับทั่วโลกใบนี้นะเมื่อมันถึงเวลานะครับเหมือนการเตรียมการไว้ของรัสเซีย จึงเป็นการมองคาดการณ์ของประธานาธิบดีปูตินนะครับว่าอาจจะมีเหตุการณ์ใหญ่เกิดขึ้นนับจากนี้ไปอีกหลายปีหรือไม่นะครับ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ